It's all about humanity.
กราบสวัสดีครับผมท่านผู้ชมที่น่ารักที่อยู่กันประจำที่ช่อง Mark AP นะครับแล้วก็ท่านผู้ชมหน้าใหม่ที่เข้ามาดูกันทุกท่านเลยนะครับผมยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Mark AP อีกเช่นเคยนะครับวันนี้เราจะมาอัปเดตของที่ GM ฝากมารีวิวนะครับหรือว่าเป็นไอเทมนะครับผมไฮไลท์ของสัปดาห์นี้มาดูกันว่าจะมีของอะไรใหม่ๆเนี่ยเข้ามากันบ้างดีกว่านะครับผมบอกได้เลยว่ามีชุดทั้งหมด 3 ชุดที่เป็นไฮไลท์นะครับผมสกินปืน 2 สกินและ 1 สัตว์เลี้ยงที่เห็นอยู่เลยนะครับผมเป็นเจ้าตัว Agent Hop ที่เราเคยพูดถึงกันไปเมื่อ2-3 วันก่อนประมาณนี้นะครับผมเอ้ย2-3คลิปก่อนดินะครับเดี๋ยวเราจะมาดูของกันว่าอาทิตย์นี้เนี่ยจะมีอะไรเข้ามาใหม่ๆบ้างนะครับผมนะเดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลยดีกว่านะครับอย่างแรกก็น่าจะเห็นกันอยู่แล้วนะครับผมเป็นเจ้าหน้าที่ฮอปหรือว่า Agent Hop ตัวนี้นั่นเองนะครับก็คือเป็นมีท่าทาง2ท่าทางนะครับผมแบบนี้เลยนะฮะ นะแล้วก็ skin นะครับผมเลเวล6ก็มีหน้าตาประมาณนี้เลยเดี๋ยวเราจะมาอัพ skin กันด้วยนะครับแล้วก็ skill ก็คือจะเป็นเดี๋ยวนะ ตัว Agent Hop นะครับผมมี skill ก็คือเป็นเมื่อวงบีบผู้เล่นจะได้รับ EP เพิ่ม 30 EP ทันทีนะครับผมก็เดี๋ยวเรามาเริ่มอัพกันเลยดีกว่านะครับนี่จัดไปครับเลเวล3นะฮะ เลเวล4จัดไป ไป เลเวล5จัดไป เลเวล6จัดไปโอ้โหโคตรเยอะ เลเวล7แล้วนะครับผมก็ได้ skin นี้มาแล้วด้วยนะครับผมนี้น่ารักมากๆเลยนะครับผมแน่เป็นไง ท่าทางก็มี2ท่าทางนะครับผมที่มีในตอนนี้ที่แบบยังไม่ได้แบบแยกมานะครับผมก็มีแบบนี้เลยนะฮะโอเคนะครับผมอย่างแรกผ่านไปแล้วนะครับสำหรับเจ้าตัวสัตว์เลี้ยง Agent Hop สัตว์เลี้ยงกระต่ายน่ารักตัวใหม่นั่นเองอย่างที่2นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูเป็นสกินปืนกันบ้างว่าจะมีอะไรมาในสัปดาห์นี้กันบ้างนะครับผมสกินปืนจะมีหนึ่งเลยนะครับผมจะเป็น SMG ก็คือปืนทอมสันนะครับผมโกริมทริบิวตัวนี้นั่นเองนะครับผมไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่านะครับผมนี่เป็นไง เป็นตัวปืนนะครับผมก็เป็นอัตราในการยิงนะครับผมบวก1นะแล้วก็เร็ว reload เนี่ย-1แม่นยำบวก2เลยทีเดียวนะครับสำหรับปืนทอมสันตัวนี้ผมว่าก็น่าจะเฟี้ยวอยู่นะเพราะว่าหลายๆคนที่เล่นแรงใหญ่เนี่ยก็เล่นมันเป็นปืนต้นเกมอยู่แล้วนะครับผมบวกอัตราในการลั่นเนี่ยก็ถือว่าผมว่าเฟี้ยวนะแถมบวกแม่นยำด้วยนะครับผมน่าจะแบบงัดหัวง่ายอะไรแบบนี้หรือเปล่าเป็น skin ปืนที่สามารถถือในล็อบบี้ได้นะครับผมแล้วก็มีเอฟเฟกต์เป็นแบบว่าเหมือนกับใบไม้นะครับผมใบไม้ช่วงฤดูใบไม้ผลิเนี่ยออกมาอะไรแบบนี้เลยนั่นเองนะครับผมซึ่งชุดนี้เนี่ยเอ้ยไม่ใช่ซึ่ง skin ปืนตัวนี้เนี่ยมันก็มาคู่กับชุดเซตที่ผมได้รีวิวไปในคลิปก่อนหน้านี้ด้วยนะครับผมเป็นชื่อเดียวกันเลยนะครับผมเป็นโกริมเหมือนกันเด้นะครับแล้วก็ต่อไปนะครับผมจะเป็น skin ปืนที่มา คู่กันนะครับผมจะมาอยู่ในโหมดของ Machine Gun นะครับผมก็คือเป็นปืนคอร์ดตัวนี้นั่นเองนะครับผมนี่มีชื่อเดียวกันเลย Golden Tribute นะครับผม Gorim Tribute นั่นแหละนะครับผมพูดผิดพูดถูกไปหมดแล้ว ตัวคอร์ดตัวนี้นะครับผมเป็นอัตราในการยิงบวก1หรือว่าลั่นไวบวก1นะครับความเร็ว reload บวก1เนาะแล้วก็จะเป็น magazine -1นั่นเองนะครับผมแต่ผมว่าความเร็ว reload เนี่ยมันไม่ต้องบวกก็ได้นะเพราะว่าเรานั่ง reload แป๊บเดียวก็เสร็จแล้วนะครับสำหรับปืนพวกคอร์ดปืน snipe อะไรพวกนี้นั่นเองผมว่า skin นี้ก็ยังเฟี้ยวกว่าอยู่ดีนั่นเองเนี่ยเป็น damage บวก1ระยะบวก2นะครับเอาไว้ยิงแบบระยะกลางงัดหัวได้อะไรแบบนี้ skin นี้ดีที่สุดแล้วสำหรับคอร์ดนะครับผมแต่ว่าถึงว่านะครับผมตัวนี้มันเป็น skin ปืนรองนะครับผมจะให้มันดีกว่า skin ปืนหลักแบบตัวนี้ที่มีเอฟเฟกต์แล้วก็สามารถถือนาล็อบบี้ได้มันก็แปลกๆอยู่นะครับผมโอเค skin ปืน2 skin ปืนผ่านไปแล้วเดี๋ยวเรามาดูชุดทั้ง3ชุดกันเลยดีกว่าว่าจะมีอะไรที่มันแบบเท่ๆบ้างนั่นเองนะฮะมาเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่านะครับผมไปดูในแพ็กเกจเอากดผิดนะฮะคือผมยังไม่เปิดนะครับผมแล้วก็จะมารอเปิดพร้อมกับท่านผู้ชมนั่นเองชุดแรกนะครับผมจะเป็นชุดWildfire Bolt นะครับผมตัวนี้ก็น่าจะเป็นตู้ EVO หรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผมเปิดมา สวยงามตามท้องเรื่องครับผมชุดนี้นะครับผมแล้วก็จะมีเป็นตัว ชุดนี้นะครับผมเป็นชุดพระราชานะครับผมเดี๋ยวเราไปลองใส่ทีละชุดดีกว่าชุดนี้นะครับผมก็จะมีทรงผมแบบนี้เลยเป็นเหมือนกับซูเปอร์ไซย่านะครับผมไล่สีสีแดงสีขาวประมาณนี้เลยแล้วก็หน้ากากก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับผมว่าหน้ากากหลายๆคนเนี่ยน่าจะไม่ชอบนะเพราะว่ามันดูแบบออกแนวโลกอนาคตโลกอนาคตหน่อยนะครับแล้วก็ต่อไปจะเป็นเสื้อนะครับผมก็มีเอฟเฟกต์ตามนี้เลยเป็นแบบพวกสามเหลี่ยมเป็นชุดนี้เนี่ยมันมาคู่กับตัว AN EVO ที่อยู่ในปัจจุบันนะครับผมก็ไม่แน่มันอาจจะมาเป็นตู้ EVO ปัจจุบันEVO ถัดไปก็เป็นได้นะครับผมกางเกงนะครับผมกางเกงเหมือนว่าเขาจะฮอตฮิตกันมากๆเลยในตอนนี้นะครับผมแล้วก็รองเท้าก็เป็นหน้าตาประมาณนี้เลย กางเกงเนี่ยเหมือนว่าเขาเอาไปใส่แบบว่าคู่กับกล้ามทองกันอยู่นะเหมือนว่าผมเห็นอยู่นะใช่ไหม กล้ามทองอยู่ไหนเอ่ยเนี่ยใส่คู่ผมว่าเท่อยู่นะใส่กับแบบพวกตัวอื่นอ่ะผมว่าสวยดีนะครับลองใส่กับรองเท้าแตะดูซิจะเป็นอย่างไร อ่ะก็เป็นประมาณนี้นะครับผมถ้าแบบลองใส่ชุดอื่นแบบให้เข้ากันดูนั่นเองสำหรับเจ้าตัวชุดตัวนี้นั่นเองนะครับผมนี่ลองใส่กับหน้ากากอื่นซิจะเข้ากันไหม ก็เท่ดีนะครับผมกางเกงมันเท่ดีอะชุดเนี้ยนะครับผมกางเกงมันสวยดีนะฮะเหมือนกางเกงยากุซ่าแต่ว่าแบบมีถุงเท้ามาให้ด้วยอะไรประมาณนี้นั่นเองเนาะแล้วก็ถัดไปนะครับผมจะเป็นเซตพระราชามูดี้นะครับผมมูดี้ลาวิเชอร์นะครับผมตัวนี้อ่านถูกหรือเปล่า อ่ะก็เป็นประมาณนี้นะครับผมชุดเต็มนะครับเป็นชุดผู้ชายนะฮะตัวผมบังหรือเปล่าผมลืมดูเลยเนี่ยโอ้โหชิบหายแล้ว ตัวผมบังโอ้โหไอ้ตายเถอะ เอาใหม่เลยเอาใหม่เลย เดี๋ยวไปดูชุดก่อนนะครับผมชุดนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมเวลาแบบใส่เต็มๆขอโทษด้วยขอโทษด้วยผมลืมจริงๆลืมแบบขยับตัวเองให้ดูจริงๆนะครับผมก็มีหน้าตาประมาณนี้เลยในส่วนของเจ้าตัว ชุดนะครับผมชุดที่คาดว่าจะเป็นตู้อีโวถัดไปนั่นเองที่มาคู่กับ AN94 นะครับผมแล้วก็ใส่แยกก็กางเกงสวยนะครับผมตัวนี้กางเกงสวยนั่นเองเนาะแล้วก็ถัดไปจะเป็นเซฟพระราชานะครับผมมูดี้นะครับผมตัวนี้ก็มีเสื้อประมาณนี้เลยเดี๋ยวเรามาลองใส่กัน ทีละชิ้นเลยดีกว่านะครับผมเดี๋ยวเปิดไปก่อนเลยนะฮะ โอเค ทรงผมนะครับผมก็เป็นหน้าตาประมาณนี้เลยเป็นมงกุฎนะครับผมมีทรงผมด้านบนนะฮะแล้วก็ด้านข้างเนี่ยเกลียนไปเลยนะครับแล้วก็จะมีแว่นให้ด้วยแว่นตัวนี้ผมว่าใส่แยกน่าจะเฟี้ยวอยู่นะครับผมแว่นตัวนี้ใส่แยกเฟี้ยวแน่นอนนะครับแล้วก็เสื้อนะครับผมเสื้อก็เป็นแบบ ออกแนวแบบเหมือนเสี่ยหน่อยนะฮะแบบเสี่ยรวยๆหน่อยนั่นเองเนาะแล้วก็กางเกงนะครับผมกางเกงใส่แยกก็น่าจะสวยอยู่นะฮะเป็นกางเกงแบบลายเสือดาวเวอร์ชัน2นั่นเองเนาะคือมันแบบเคยมีลายเสือดาวมาแล้วอันนึงนะครับแต่เป็นกางเกงฟรีนั่นแหละ นะครับแล้วก็รองเท้าก็เป็นแบบนี้เลยเดี๋ยวเรามาลองแต่งตัวให้เขาดีกว่านะครับทรงผมผมว่าน่าจะเปลี่ยนดีกว่านะเราลองไปใส่เป็นหัวขาวดีไหม ทรงผมแบบหัวขาวผมน่าจะเฟี้ยวกว่านะฮะหัวขาวจัดไปนะฮะแว่นก็สวยอยู่นะแล้วก็เสื้อต้องเป็นกล้ามทองแล้วจังหวะนี้เสื้อตัวนี้มันดูแบบเทอะทะไปหน่อยนะเทอะทะไปหน่อยนะฮะต้องกล้ามทองแล้วจังหวะนี้ยังไง ก็ได้อยู่นะผมว่ากางเกงมัน ก็สวยดีมันเป็นกางเกงแบบ รัดรูปอะนะฮะ รองเท้าก็เป็นประมาณนี้นะครับผมแต่ผม ว่ากางเกงอ่ะไม่น่าใส่แยกดีกว่านะเพราะว่าแบบมันแปลกๆอ่ะมันแปลกๆอ่ะใครแบบแต่งตัวเป็นยังไงก็ฝากคอมเมนต์บอกผมไว้ด้วยละกันเนาะแล้วก็ผมแต่งตัวไม่ค่อยเก่งไง แล้วก็แว่นตานะครับผมก็มีหน้าตาประมาณนี้เราสามารถแยกได้นะครับผมแยกทั้งหมด5 ชิ้น5 ชิ้น5 ชิ้นไม่มีลายหน้านะครับผมชุดเต็มๆก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับผมแล้วก็ถัดไปนะครับผมจะเป็นชุดสุดท้ายของวันนี้แล้วนะครับผมของสัปดาห์นี้นั่นเองนะก็จะเป็นชุดที่หลายๆคนเนี่ยน่าจะรอคอยมากๆเลยนะครับผมก็คือเป็นแพ็คเดซี่นะครับผมแก๊งสเตอร์ตัวนี้นั่นเองนะครับผมเปิดไปเลยยันทั้งหมด5ชิ้นด้วยกันนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูทีละอย่างกันดีกว่าทรงผมนะครับผมก็จะเป็นแบบนี้เลยเหมือนกับปัดขึ้นนะครับผมแล้วก็ไว้แบบยาวๆด้านหลังอะไรแบบนี้นั่นเองนะครับผมนะใส่แยกก็น่าจะสวยอยู่พอสมควรนะครับแล้วก็จะมีแว่นให้ด้วยนะครับผมแว่นตัวนี้ผมว่ามันแปลกๆนะแว่นแบบมันเหลี่ยมๆแปลกๆอ่ะ มันเหลี่ยมๆแปลกๆนะฮะแล้วก็เสื้อนะครับผมเสื้อก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับผมนี่เป็นไง เป็นแบบยาวๆลงมาเหมือนชุดกังเหมือนเสื้อกังฟูอะไรประมาณนี้แหละนะครับผมแล้วก็กางเกงก็คือเป็นแบบกังฟูเลยนะครับผมนี่เป็นไงแล้วรองเท้านะครับผมก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับคือชุดมันแบบออกแนวแบบเรียบๆนะครับผมเป็นแถบสีน้ำเงินด้วยนั่นเองเนาะแล้วก็เราลองมาใส่กับเสื้อตัวอื่นดีไหม เสื้อตัวอื่นดีกว่าลองเสื้อตัวอื่นดูเผื่อแบบจะเท่อะไรประมาณนี้ลองกล้ามทองแล้วกันนะฮะอะไรก็กล้ามทองไปหมดผมว่ากางเกงใส่แยกน่าจะไม่ค่อย work นะครับผมน่าจะไม่ค่อย work เพราะมันแบบมันใหญ่ๆนะฮะแล้วก็ลองใส่เสื้อแบบแยกซิลองใส่กางเกงอื่นซิ อ่ะกางเกงอื่นก็น่าจะได้อยู่นะผมว่ากางเกงอื่นน่าจะสวยอยู่นะฮะ เสื้อมันเป็นแบบยาวๆอ่ะนั่นแหละนะฮะใส่กับเลดไลท์ก็ได้อยู่นะ ใส่แยกก็ได้อยู่นะครับผมกางเกงนะครับผมก็โอเคใครชอบเซตนี้ก็อ่ะดูกันไว้นะครับผมจะได้เตรียมเพชรกันถูกนั่นเองนะครับผมว่าจะเอา ชุดไหนนั่นเองนะครับโอเคก็ประมาณนี้นะครับผมของใหม่ก็เอามาให้ดูมีสัตว์เลี้ยงหนึ่งนะครับผมเป็นเจ้าตัว Agent Hop มี skin ปืน2นะครับผมเป็นทอมสันแล้วก็ตัวคอร์ดตัวใหม่นั่นเองเนาะแล้วก็จะมีเป็นตัวชุดทั้งหมด3ชุดนะครับผมมีชุดที่คาดว่าจะเป็นตู้อีโวใหม่ด้วยนะครับผมมีชุดที่เป็นชุดอีโวใหม่เนี่ยมันใส่ได้ทั้งเพศหญิงทั้งเพศชายนะผมลืมเอาให้ดูนะฮะ โอเคเดี๋ยวเรามาลองใส่กันดีกว่านะครับผมใส่กับผู้หญิงก็เป็นแบบนี้เลยนะครับผมนี่เป็นไง เราใส่กล้ามทองสิตัวผู้หญิงเนี่ยใช่ไหม กล้ามทองอยู่ไหนกล้ามทองผู้หญิงผมอยู่ไหนเนี่ยฮัลโหลฮัลโหลอยู่นี่นะครับผมนี่ใส่แยกก็เป็นแบบนี้เลยนะครับผมว่าสวยนะ ผมว่าสวยนะแบบว่าใส่แยกอ่ะเอาสวยเอาดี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 กางเกงก็สวยนะครับผมชุดใหม่กางเกงก็สวยท่านผู้ชม นะฮะก็เป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับผมในส่วนคลิปนี้นะครับใครชอบคลิปนี้ก็เหมือนเดิมนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ Mark AP ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนแล้วไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายจุกรู